อุ๊ย ได้กระทงมาจากไหนคะ
ให้ไปซื้อมาซื้อซื้อที่ตลาด
เท่าไหร่ซื้อมากี่บาท
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว แล้วน้องจะกำลังจะไปไหน
จะไปลอยกระทง
ว้าว ลอยกระทงที่ไหน
ลอยกระทงที่โรงเรียนอ่ะ
โอ้โหร้องเพลงลอยกระทงได้หรือเปล่า
ได้
ร้องให้ฟังหน่อย
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ตรงนี้ว่าจะแค่ โอ้
อ่ะลอยให้ดูหน่อย เนี่ยสมมุติตรงนี้เป็นน้ำ อ่ะ โอ้ <laughs> อย่าลืมขอพรด้วยนะ บ๊ายบาย
ธรรมชาตินะครับ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์สื่อถึงแนวคิดการประดิษฐ์ ยี่สิบ คะแนนครับผม
ของน้องเจอเพื่อนเพียบเลย
ที่รับรองบริเวณหน้าเวทีนะคะเพื่อ รำกลุ่มรักสุขภาพอำเภอพระยืนนะคะ โดยมีชื่อชุดการแสดงว่าวันเพ็ญลอยกระทง และอีสานเมืองม่วนนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
เรามา
โอ้โห
อันนี้ให้เท่าไหร่
เอาอันนี้เลยให้แม่ใหม่เลย กระทงน้องมีอะไรด้วยอ่ะ มีอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไร <laughs> ป่ะ น้องเดินนำเลย ค่ะ ย่าจะถ่าย
อันนี้ตรงนี้
แต่อย่าอย่าให้มันอย่าให้มันปนกันนะ
ไอ้ที่
ไม่ต้องให้มันปนกันให้มันอยู่ใครอยู่มันอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันต้อง เดี๋ยวป้าจะไม่ไอติมเหรอ
ไอเจมอยู่ตรงนี้มันอยู่ไหน
โดนัท
เป็นโดนัทเหรอ
ตัวรักมัน
นี่ไง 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 เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
เออ
แป๊บ
น้องก็น้อยๆทับไปดิป้าไม่เห็นหรอก
ใช่ไหม อืม น้องอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ใช่ลูก เดินตามไหม
ที่ตลาดต้องจาก
น้องกำลังกินอะไรอยู่
เยลเยลลี่กับน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
โอ้ อร่อยไหม
โคตรเลย
<laughs> อื้อหือ
อันนี้ก็อร่อยนะ แมลง หนอนทอด
กินได้ไหมน้องกินเป็นไหม
หนอนทอด
ลองชิมดู
หนอนไหม
อ่า
เปรี้ยว เปรี้ยว ดูนี่
ยังกินนมเปรี้ยวไหวอีกเหรอ
ไหวดิ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยตั้งไม่ได้เหรอ <laughs>
สิบหก น้องโฟลิก
หนอนกินไม่ได้แมลงติดคอ
เด็กหญิงจิรสิตาเอื้อประเสริฐ โฟลิก
ก็เล่นใน
เขาเป็นอินเดีย เนี่ย เขาก็ย่องเหรอเขาเป็นอินเดีย ใช่อ๋อ ไม่ใช่เมื่อวานเหรอ ใช่เมื่อวานเหรอที่ลอยกระทง
หมายเลขสิบน้องไดว่าเด็กหญิงยาดาพันเทศไดว่าอายุห้าปีค่ะ
น้องแปลว่า
น้องน้ำมนต์อายุสามปีค่ะ
เย้
<laughs>
โอ้
อ๋อ
ต่ออันต่อไปสีแดง
อืมเขาเก่งเลยนะเก่งเด็กนะ ใส่บอกนะ
เดิน เดินเหมือนที่ดูมาเมื่อกี้
หมายเลขสิบเจ็ดน้องแคนดี้
เด็กหญิงวันสชน
เด็กหญิงสารวีกีรติกรัญญา
อ่ะลองเดินดู
น้องแคนดี้อายุ
ลองเดินดู
ได้แล้วอ่ะ
เดินไปหาป๊าอ่ะเดิน เดินสวยๆ เฮ้า <laughs>
ที่การ์ดใหญ่เลย
เออ
หน้าไม้ด้วย
ไป <laughs>
ได้แชมป์แล้ว
ไม่ได้เดินแบบนี้ กล่องรองเท้าน้องมาถึงแล้ว อ้าว เปิดดูแล้ว นับก่อน <laughs>
หนึ่ง สองสาม
ว้าว
ก็น้อยอ่ะผมบอกอ้าวทำไมซื้อล่ะ เยอะจังเนี่ย
อันนี้รองเท้านักเรียนไง
ไม่น้องทำไมซื้อมาเยอะจังรองเท้าว่า